สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้น่าเสียดายมากเลยนะครับที่ทีมชาติไทยไม่สามารถที่จะชนะจีนได้นะครับโดยที่ทีมไทยเนี่ยก็คือชนะในเซตแรกก่อนนะครับ แรกๆจีนค่อนข้างที่จะเกร็งนะครับและเครื่องนั้นยังไม่ร้อนนะครับยังไม่ค่อยมั่นใจมากทำอะไรยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ก็ เริ่มมองเห็นข้อผิดพลาดแล้วสำหรับจีนเปลี่ยนเซตเตอร์นะครับผลงานของจีนดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเล่นลูกที่หลากหลายแล้วก็แก้เกมด้วยการเล่นลูกข้างในเยอะขึ้นนะครับสลับกับสามเมตรทำให้ไทยนี้วางแผนมาป้องกันลูกโครงสร้างแล้วทีนี้ก็มาเจอลูกที่เขาแก้เกมนะครับไทยก็ต้องแก้เกมไม่ทันแต่เนื่องจากว่าที่เราได้แข่งกับฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้ทำให้สภาพร่างกายสภาพจิตใจนั้นเอื่อยๆอยู่นะครับมาดูผลการแข่งขันในเซตที่สองครับเมื่อจีนปรับแก้แล้วแล้วก็จีนก็สามารถชนะได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับ เข้าสู่เซตที่สามนะครับไทยยังไม่ดีขึ้นครับไม่ว่าจะแก้เกมรูปแบบไหนก็ไม่สามารถทำให้ไทยนั้นดีขึ้นได้ในเซตที่สามนะครับ แล้วก็จีนก็ยังทำคะแนนอย่างสนุกสนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขหกหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับแล้วก็หมายเลขยี่สิบเอ็ดแม้กระทั่งบอลเร็วนะครับก็สามารถทำคะแนนแล้วก็มีรอยยิ้มมีพลังเต็มที่เลยครับตีแต่ละลูกนี้เต็มข้อเต็มข้อทั้งนั้นแล้วก็สิ่งที่เขายังทำได้ดีก็คือการตีลูกด้านในนะครับยังได้คะแนนอยู่เสมอส่วนไทยนะครับก็เมื่อไม่ดีขึ้นก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นมาแล้วยังไม่สามารถแก้เกมได้นะครับ แล้วก็เป็นจีนครับที่ชนะในเซตที่สามไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะครับเข้าสู่เซตที่สี่นะครับสิ่งที่คนไทยอยากเห็นนั่นก็คือเห็นพิมพิชยาก๊กรัมลงมานะครับและก็เป็นอย่างนั้นนะครับพิมพิชยาก๊กรัมลงมาในเซตที่สี่แล้วก็สามารถทำคะแนนแรกของเขาได้ ถึงกับดีใจนะครับเพื่อนๆนี้กำลังใจมาเลยเมื่อเห็นพิมพิชยาก๊กรัมสามารถทำคะแนนได้เนื่องจากว่าเล่นไม่ออกมาตั้งแต่เซตแรกแล้วก็เปลี่ยนตัวออกไป เมื่อกำลังใจมาครับสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในทีมแล้วก็ความมั่นใจของเซตเตอร์ที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนนะครับก็สามารถเล่นลูกได้หลากหลายนะครับไทยสามารถขึ้นแท่นก่อนนะครับยี่สิบสี่คะแนนส่วนจีนนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ จาก สี่ห้า คะแนนไล่มาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียว ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม แล้วก็ไทยครับรวมพลังกันอีกครั้งแล้วก็ปิดเซตไปได้ครับ ได้คะแนนไปคะแนนสุดท้ายนะครับคะแนนยี่สิบห้าไปทำให้ไทยชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม โมเมนต์มาอยู่ทางทีมไทยครับจริง เข้าสู่เซตที่ห้าครับเกมก็คู่คี่สูสีกันเหมือนเดิมแต่เป็นจีนนะครับที่เก็บรายละเอียดได้ดีกว่าและก็ยังมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งและก็พลังยังเหลือเยอะส่วนไทยนะครับเกมก็เริ่มจะเหนื่อยๆเริ่มอ่อนล้าเพราะว่าเซตที่แล้วนี่ใส่เต็มที่ถือว่าเป็นลูกฮึดนะครับลูกฮึดแต่เมื่อมันหมดเรี่ยวแรงหมดพลังแล้วนะครับแต้มเริ่มห่างใจก็เริ่มถอด โค้ชก็กระตุ้นทั้งเรื่องของจิตวิทยาทั้งเรื่องของ เทคนิคต่างๆนะครับ โดยที่บอกให้ทีมไทยนะครับว่าจงมั่นใจในตัวเองนะครับและก็ทำให้มันดีที่สุด สิ่งสุดท้ายแล้วที่โค้ชจะบอก นอกนั้นก็คือนักกีฬาต้องไปต่อสู้กันในสนามนะครับสุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะจีนได้ทำให้จีนชนะไปในเซตที่ห้าครับ สิบห้าต่อสิบ ครับ หลังจากจบเกมนะครับกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราดนะครับก็มาให้สัมภาษณ์ข้อผิดพลาดต่างๆในวันนี้และก็มองไปถึงนัดถัดไปนะครับก็คือนัดชิงอันดับสามซึ่งไทยมีเป้าหมายอันดับสามนะครับก็ลองไปฟังกัปตันผู้กัน
ก็ผิดพลาดนะคะ เราก็ผิดพลาดเยอะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในช่วงที่แต้มที่สำคัญค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะทำลายเขายากนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเจอใครนะคะ ว่าระหว่างญี่ปุ่นกับเวียดนามเพราะว่าเวียดนามเขาก็มาดีญี่ปุ่นเองก็เหนียวเหมือนกัน ก็มาดูกันค่ะว่าเราจะเจอใครแต่ว่า ในเมื่อเราจะเจอใครเราก็จะทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าในข้อผิดพลาดผิดพลาดที่เราแข่งขันกันวันนี้ก็จะเอาไปปรับปรุงพรุ่งนี้แล้วก็กลับไปซ้อมใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่มองถึงเป้าหมายก็ทุกคนก็ ให้กำลังใจค่ะ เราก็ต้องชนะเพื่อจะเอาที่สามมาให้ได้
นี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราดนะครับซึ่งวันนี้กัปตันผู้สามารถทำผลงานได้ดีมากนะครับเป็นศูนย์รวมของเพื่อนๆเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีมแล้วก็ทั้งกระตุ้นทั้งเซตสวยๆทั้งเล่นจังหวะสองทำทุกอย่างให้กับทีมอย่างสุดความสามารถนะครับแต่ก็ได้ระดับนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าไทยคือทีมชุดผสมถึงแม้จะ แข่งกับจีนชุด บี นะครับแต่ศักยภาพของชุด บี ก็ไม่ธรรมดาจีนนั้นแข็งทุกชุดเช่นเดียวกัน ก็ให้กำลังใจสำหรับทีมชาติไทยครับทำดีที่สุดแล้วลืมเรื่องราวต่างๆไปแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดนำไปปรับใช้ในแมตช์ถัดไปนะครับนั่นคือการชิงอันดับที่สามขอบคุณที่รับชมรับฟังสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวไทยได้นะครับและก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ